สวัสดีนะครับ ก็วันนี้มาถึงตอนที่ 3 นะครับ ในเรื่องของ การวางแผนการเล่นในของสนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นนะครับ ก็ทำเผื่อไว้ให้เด็กๆ ไว้ไป ฝึกการออกแบบการวางแผนของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองได้ เป็นผู้ติดตามแล้วก็ติชมด้วยนะครับว่า มันได้ไหมแล้วก็ทำให้กับคนทั่วไปด้วยนะครับ ที่จะมาเล่นที่สิงห์ปาร์คขอนแก่นนะครับเป็นแนวทางเป็นไอเดียหนึ่งเฉยๆนะครับ ก็ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันดีสุดนะแบบวิธีการนี้นะครับ บางทีแต่ละคนมาก็อาจจะมีวิธีเล่น ในแบบของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูสนามนิดหน่อยแล้วดูซิว่า มันพอที่จะเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ ในสิงห์ปาร์คนะครับ จริงๆถือว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างจะ มี พื้นที่ที่โล่งนะครับ ต้นไม้ใหญ่มีน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ เป็นลักษณะจะบอกว่าออกเป็นกึ่งกึ่ง เขาเรียกอะไรดี คือมันเหมือนกับว่าที่นี่นะครับมันต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ ลมก็มาเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าช่วงไหนลมแรงมาเนี่ยอย่างเช่นช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ลมก็โอ้โหได้เรื่องเลยเช่นเดียวกันนะครับนั้นเนี่ยเวลามาเล่นที่นี่นะครับ ก็อาจจะต้องเตรียมตัวไว้พอสมควรนะครับ เพื่อที่จะได้มาสนุกนะครับ สนามอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะครับ เป็นสนามหนึ่งที่อยู่อันดับต้นๆนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวรูปสนามกันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวสิงห์ปาร์คนะครับ จริงๆที่เราเข้ามาอันดับแรกๆเนี่ยเราก็จะต้องมา เข้าที่ตัวคลับเฮาส์ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับคลับเฮาส์นะครับ แล้วด้านซ้ายมือนี่จะเป็น Driving Range นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นที่ซ้อม ลูกสั้นแล้วก็กรีนพัตซ้อมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ นั้นแล้วก็ ก่อนอันนี้ก็ได้ทำหลุม1นะครับ หลุม1 Par 4นะครับ แล้วก็มาเป็นหลุม2 Par 4นะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะมาลุยที่หลุม3 Par 5นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะมาดูเส้นทางก่อนนะครับ หมุดนี้เป็นหมุด Par 5นะครับ Par 5เนี่ยหมุดดำไกลสุด 598 หลานะครับ หมุดต่อมา 500 หมุดน้ำเงิน 559 หลา หมุดขาว 529 หลา แล้วก็หมุดแดง 465 หลานะครับ ก็จะเป็นระยะที่ลดหลั่นกันไปนะครับงั้นสิ่งแรกเนี่ยผมก็อยากจะรู้ก่อนเลยว่าหลุมเนี้ยมันเดินทางแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะ mark ไปที่เลือกที่มาจุดเส้นทางก่อนนะครับ แล้วผมจะกดแสดงโปรไฟล์ระดับความสูงก่อนนะครับ ว่าหลุมนี้เราเล่นไปแล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มาถึง จุดที่เราวางแผนไว้นะครับ แล้วก็ไปถึงกรีนนะครับ เดินตามนี้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ผมขยับ ให้เห็นเป็นแนวชัดๆนะครับ เอียงหน่อยนึงนะครับอาจจะเสียเวลาสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็นพา5หลุม3นะครับ นี่เริ่มจากจุดสตาร์ทนะครับ ก็ tee off นี่ถือว่าอยู่สูงนะครับอยู่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ เหมือนหลุมนี้น่าจะเป็นการตีลงเนินไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตัวกรีนนะครับกรีนก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับ tee off เยอะมากเลยนะครับ ระดับ กลางๆระดับตรงทรายเนี่ยนะครับจุดตรงนี้นะครับจุด ตรงกลางระหว่างทราย2ฝั่งนะครับก็ถือว่าต่ำนะครับ ถึงจุดนี้ก็ สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับสูงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ต่ำสรุปว่ากรีนอ่ะจะอยู่ต่ำกว่า เริ่มจาก tee off จนไปถึงกรีนมันก็จะต่ำกว่าโอเคนะครับเรื่องนี้จะเป็นจุดภาพรวมเรื่องง่ายๆนะครับคราวนี้เราลองมาล้างออกก่อนนะครับ จุดที่สำคัญนะครับ สำหรับคนที่ drive นะครับในระยะ 250 หลาก็จะได้ range ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับจะอยู่แถวๆนี้นะครับ คราวนี้ ล้างออกก่อนนะครับ range ต่อไปก็จะเป็น range ที่280 หลา ตัวเทียบ280 หลาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ290 หลานะครับดูซิ โดยประมาณนี้นะครับ300 หลานะครับ จะข้ามทรายบ่อนี้ต้องมี carry ที่300 หลาพอดีพอดีนะครับ ยังไม่รวมอย่างอื่นนะครับ ยังไม่รวมอาการลมหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ300 หลาจะอยู่ตกประมาณแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดใครได้ไกลกว่านั้นนะครับ ก็300ใครที่มีเกิน300 หลาเนี่ยจุด landing จะค่อนข้างกว้างแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสบายนะครับ คราวนี้เรามาวัดกันก่อนนะครับ ว่า ถ้าเส้นทางของคนตี250 หลานะครับไปตรงไหนดีที่สุดนะครับ โอเค จริงๆก็250หลานะครับ ก็ ไม่เจออุปสรรคอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็อยู่ประมาณตรงกลางนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะตีไปอีกที่ประมาณ230 หลานะครับ 230 หลา บวกกับ 250 ก็เป็น 480 หลานะครับ โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเหลือระยะเล่นอีกประมาณ 100 หลานะครับ ก็อยู่ขึ้นมาที่กลางกรีนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 597 หลา หรือว่า 598 หลาที่เราตั้งใจไว้นะครับ คือช็อตแรกเนี่ยเราตีได้ 250 หลา หัวไม้3ตีได้อีก 230 หลานะครับ ก็จะลงประมาณนี้ หรือคนที่ตีสั้นกว่านี้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ช็อตขึ้นเนี่ยอาจจะมากกว่า 100 หลา อาจจะเป็น 120 หลาหรือ 130 หลานะครับ ฉะนั้นนะคนที่ตีสั้นเนี่ยแนวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวหนึ่งที่น่าสนใจ หรือว่าที่น่าสนใจอีกอันนึงนะครับ ก็คือตีไปตรงนี้แต่ว่ามันจะเสี่ยงเข้าน้ำหน่อยนะครับ หรือเราอาจจะลองลดลงมาตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ได้หัวไม้3อีก 220 หลานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีระยะขึ้นประมาณสัก 130 หลาได้นะครับ คราวนี้คนต่อมานะครับ คนที่ drive ไกลได้280 หลา 280 หลาเนี่ยก็จะมีจุดที่ลงเนี่ย ค่อนข้างจะคือชัวร์แหละว่ามัน ไม่ถึงทรายแน่นอนนะครับ เอ้ยมันถึงทรายแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมัน carry พอดีจุดลงเนี่ย landing สังเกตว่าจะเป็นจุดคอคอดที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอหลังจากจุดนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปจุดที่ง่ายได้ก็คือจุดตรงนี้นะครับ พอมาจุดตรงนี้ได้นะครับ มันจะอยู่ระหว่างทรายกับต้นไม้นะครับ แล้วมันจะขึ้นกรีนได้ทุกที่เลย หมายถึงว่า ธงจะเจาะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ย มันก็ขึ้นง่ายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นง่ายหมดเลยนะครับในกรณีที่ เราเล่นได้ 280 หลาเนี่ยก็จะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ หรือว่าเราจะมาขึ้นมุมนี้ ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามุมนี้เนี่ยมันก็จะ ต้อง ค่อนข้างจะ ไม่สั้นนะครับ ต้องตีเข้ากรีนพอดี ถ้าไม่ ได้ห่วงเรื่องทรายอะไรมากมาย ผมว่ามันก็มาตรงนี้ก็จะปลอดภัยกว่านะครับ การขึ้นการอะไรก็อาจจะมองเห็นตัวรูปกรีนไม่ชัดเจนเท่าจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยเวลาเรา approach เนี่ยเราจะเห็นรูปกรีนชัดเจนกว่านะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครมาตรงนี้ได้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ส่วนที่คน drive ไกลมากๆนะครับ จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้เป็นเวิร์กที่กว้างมากเลยนะครับ ได้ 300 หลาเนี่ยขึ้นมาปุ๊บมีโอกาสที่จะสู้ 2 on ได้อย่างสนุกนะครับ อาจจะต้องตี ลอดช่องเข้าไปตรง นี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันขึ้นมาตรงตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ตีได้ 300 กว่าหลาก็เหลืออีก 200 ไปปลายๆนะครับ ก็จริงๆแล้วหัวไม้3ทุกคนถ้าตี 300หัวไม้3ทุกคนจะประมาณสัก 27ถึง28 ได้นะครับ มันก็สามารถลุ้น 2 on ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนตีไกลจริงๆนะครับ มุมที่จะเข้านะครับ อันนี้เราอยากจะมารู้ว่าความแคบนะครับ ของ ผมเข้าไปก่อนฟึบฟึบความแคบของแฟร์เวย์นะครับ จุดนี้นะครับ เท่าไหร่ ตรงนี้ 40 หลา เห็นไหมครับ ระยะตรง carry ของคน 280 หลาเนี่ยจะอยู่ที่ 40 หลา แต่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ carry ของจุด นี้ถึงนี้นะครับ สำหรับคนไดไกลเนี่ยโอ้มีพื้นที่ถึง 60 หลาเลยนะครับ ส่วนคนไดสั้นนะครับ ยังไงก็ พื้นที่ก็ยังมีให้เล่นอีกเยอะเหมือนกันก็ประมาณ 50 หลานะครับ มุมที่เข้าตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแคบนะครับสำหรับจุดที่ดีที่สุดในการ approach สำหรับคนจะวาง 3 on นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ดี แล้วก็จุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้ครับ ทำ3 on ก็จะเป็นจุดนี้มาถึงจุดนี้ โทษทีนะครับ จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ก็ซึ่งโอ้ระยะความกว้างนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สังเกตว่าตรงมุมนี้นะมันจะเป็น slope นะครับ จากจุดตรงนี้ลงไปตรงนี้ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 22 หลาเองนะครับ ฉะนั้น มุมตรงนี้เนี่ยก็ ให้แนะนำนะครับ มุมเส้นนี้นะครับ อย่าช็อต2เนี่ยที่ตีขึ้นไปเนี่ย อย่าพยายามอยู่ในเส้นนี้นะครับ ถ้าอยู่ในเส้นนี้เนี่ย มันจะทำให้เรายืนยากนะครับ ยืนลำบากนั่นเองนะครับ ก็จุด area ที่ควรจะไปก็คือ มีจุดโซนนี้นะครับ กับจุดโซนนี้ครับ ที่ควรจะไปแต่มันก็จะมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะมาดู ลักษณะรูปกรีนโดยรวมทั้งหมดนะครับ นี่เราจะดูได้ไงว่ามันจะมี slope คร่าวๆยังไงนะครับเข้ามาที่ผมเพิ่ม area ตรงนี้นะครับ เพิ่มเส้นทางนะครับ กรีน number 3 นะครับ ผมก็ เช่นเดิมครับ ตีรอบกรอบใหญ่ๆไปก่อน ดูซิว่า รอบๆกรีนแถวๆนั้นมันเป็นลักษณะไหน แต่อย่างที่บอกนะครับ รูปกรีนรูปนี้เป็นรูปถั่วนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นรูปถั่วจะไม่ อาจจะมีรูปหัวใจบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูลองดูครับ แต่รูปถั่วแนวนี้แนวทะแยงนะครับ แนวทะแยงนิดนึง กรีนนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว green number 3 นะครับ หลุมที่ 3 นะครับ นี่เรามาคลิกขวาที่ green number 3 แล้วก็มา แสดงโปรไฟล์ระดับความสูงนะครับ ค่อนข้างจะ ไม่เห็นอะไรมากมายเลยครับ แสดงว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างจะเท่าๆกันเกือบทั้งหมดไม่มีความ slope ที่ต่างกันนะครับ มากมายนะครับ ไม่มีความแตกต่างหมายถึงว่าสูงมากหรือต่ำมากนะครับ ค่อนข้างจะเท่ากัน แต่ว่าในตัวกรีนเองเนี่ยมันก็จะมี ความเอียงอะไรของมันอยู่นะครับ บางที Google มันก็ไม่ได้ ชัดเจนขนาดนั้นว่า มันจะมีระดับที่วัดได้เป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ เพราะเขาเป็นแค่ guideline เบื้องต้นนะครับ โอเคงั้นตัวนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นเรื่อง slope อะไรมากมายนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าถ้าเรา มองถึง แนวทางนะครับ ตอนนี้กรีนเนี่ยมันเป็น โทษทีนะครับ ตีจากตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับ กรีนเนี่ยจะเป็นแนวถั่วค่อนข้างจะเป็นแนวตั้ง แสดงว่าเวลาจะขึ้นกรีนรูปนี้นะครับ ก็จะต้องเน้นในเรื่องของทิศทางเป็นหลักนะครับ ทิศทางเป็นหลักดูซิว่า ความสูง ความกว้างของกรีนเท่าไหร่37 หลานะครับ แนวยาว 37 หลา แนวตั้งเท่าไหร่ 15 หลา เห็นไหมครับโอ้ค่อนข้างจะเล็ก ค่อนข้างจะแคบนะครับ แต่ก็มีพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรถึง3ถึง60เท่าไหร่นะ37 หลานะครับ อันนี้ระยะที่จะขึ้นโอเคกรีนนี้นะครับ ถ้าเราจะขึ้นจุดนี้ ถ้าธงเจาะหลังจุดที่ดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วก็คงไม่พ้นตรงนี้นะฮะ ก็เป็นระยะขึ้นที่ประมาณ ดูซิถ้าไกลสุดได้เท่าไหร่ โอ้ตรงนี้เริ่มยากละจริงๆจุด110 หลาตรงนี้เป็นจุดที่ขึ้นแล้วง่ายที่สุดนะครับของการเจาะธงหลัง หรือนะครับ หรือบางคนถ้าจะขึ้นมุมนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าจุด landing เนี่ยมันจะต้องค่อนข้างจะ ไม่ได้ยิงไปที่ธงเลยนะครับ มันต้องยิงก่อนธงนะฮะต้องคำนวณที่ประมาณ ตรงนี้มัน110 หลาใช่ไหมถ้าเราล่นลงมาจากขอบกรีนลงหน่อย ก็ หายไปเกือบ10 หลานะครับงั้นแสดงว่าเราเวลาจะ approach เนี่ยก็มันเป็นลงเนินด้วยนะอย่าลืม จะต้องตีไปที่ประมาณ100 หลานะครับ เพื่อที่มันวิ่งอีก10 หลาเพื่อจะเข้าธงพอดี ฉะนั้นเนี่ยอันตรายไม่ยากอยู่นะครับเกิดสั้นขึ้นมาแล้วมันก็อาจจะตกทรายได้หรือว่าอาจจะอยู่ขอบฟินหรืออะไรทำนองนั้นได้นะครับ ถ้าธงเจาะตรงบนกลางตรงนู้นตรงไหนดีที่สุดก็ ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะ safe สุดใช่ไหมครับ ครับตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีมุมตรงนี้กับตรงนี้ก็ประมาณ100 หลานะครับถ้าเกิดใครตีไม่ไกลก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ได้นะครับ120 หลาหรือ140 หลา130 หลาแถวๆนี้ก็ยังพอได้นะครับ ถ้าเจาะธงตรงนั้นนะครับ ถ้าเจาะธงหน้านะครับ เจาะธงหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ไปได้หลายที่แต่ตรงจุดที่ดีสุดก็ยังไม่พ้นอยู่แถวๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถขึ้นมาได้ถึง120 หลา130 หลาเลยนะครับ จุดตรงนี้ก็ยังจุดตรงหน้าก็ยังง่ายนะครับแถวๆนี้ง่ายหมดเลยนะครับ ถ้าตรงหน้าเนี่ยค่อนข้างจะวางมาขึ้นได้ค่อนข้างจะสบาย นะครับ โอเคแต่คราวนี้นะครับจากจุดสมมุติขึ้นธงหน้าแล้วเนี่ย จะต้องไม่เกินเท่าไหร่สมมุติตรงนี้100หลานะครับถ้าเกิดจะทะลุมาทรายนี่ก็117หลาแสดงโอ้โหเพิ่มอีก20หลาไม่น่าจะไปตกทรายมั้งครับน่าจะ error แบบ มโหฬารแต่ถ้ากรณีที่มันเจาะธง ค่อนมาข้างบนติดทรายตรงนี้นะครับก็จะเป็นมีจุดที่เล่นได้ ไม่ต่างกับธงหน้าเท่าไหร่นะครับก็มี2มุมขวาและซ้ายของทรายเป็นหลักไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเจาะธงหลังเนี่ย ก็ทำให้เกมค่อนข้างจะยากนะครับ ฉะนั้นการที่จะขึ้นตรงเจาะธงหลังตรงนี้จะดีที่สุดนะครับโซนล่างตรงนี้นะครับยังไงตีไปให้มันเกาะเข้ากลางกรีนแล้วก็ไปพัตเอาน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเจาะธงหลังหลุมนี้ผมว่าก็หินเหมือนกันนะครับนี่จะเป็นไอเดียหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วก็แนวทางที่เราจะเล่นเนี่ยทำไมมัน จะต้องระวังนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะทำ2 on โอเคจากมุมนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีทรายขวาดักรอไว้อันนึงนะครับทรายตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมครับมันจะเป็นแนวเดียวกันเลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นแนวเดียวกันเลยกับแนวตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าตีไปแล้วมันจะต้องทำ2 on ตรงนี้ระยะ250หลานะครับ ก็ได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นสำหรับคนตีไกลหลุมนี้ก็ดูค่อนข้างจะ ไม่โหดร้ายมากนะครับ คนที่ตีไกลจริงๆเนี่ยโหหลุมนี้นี่น่าจะเป็นหลุมที่ต้องทำสกอร์เลยแหละนะครับสังเกตว่าทรายจะอยู่เรียงต่อกันเลยไหมครับเรียงทรายซ้ายแล้วก็ทรายขวาแล้วทำไมถึงมีทรายตรงนี้นะครับแต่ถ้าคนตีไม่ไกลทรายตรงนี้ค่อนข้างจะไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับว่าช็อตที่3ที่ขึ้น3 on 3 on เนี่ยไม่ได้มีผลเลยนะครับไอ้ทรายนี้นะครับ ก็หวังว่าตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะวางคนที่อีกจุดหนึ่งคือคนได้290หลาเนี่ยที่จะวาง ว่ามาหน้ากรีนตรงนี้เนี่ยมันก็สังเกตเห็นไหมครับมันก็จะอยู่ระหว่าง2ทรายนี้พอดีเลย นี่จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับ คนที่จะมาเล่นที่สิงห์ปาร์คนะครับหลุมนี้ก็จะเป็นหลุมที่เป็น Par 5นะครับเป็นหลุม Par 5ที่สนุกเลยนะครับแล้วก็ slope กรีนเนี่ยโดยประสบการณ์ที่ผมอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วเนี่ยก็กรีนก็ วันแข่งขันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับกรีนที่สิงห์ปาร์คเนี่ยไม่ เขาเรียกอะไรไม่ถึงครับ ไม่ถึงจะต้องทำให้ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องระวังความเร็วของกรีนนิดนึงนะครับ ถ้าเจอกรีนเร็วๆก็อาจจะถ้า on ผิดที่ก็อาจจะลำบากใจหน่อยนะครับเพราะมันมีลอนที่ชัดเจนนะครับเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมาเอาตัว yardbook ที่ผมเคยไป แข่งนะครับแล้วก็เคยมีนั่นด้วยแล้วก็มาเปิดให้ดูกันว่ามันมีลอนเป็นยังไงนะครับเผื่อจะได้เอาไปปรับใช้กันได้นะครับก็วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับหลุม3 Par 5ของสิงห์ปาร์คขอนแก่นครับหวังว่าจะสนุกและลองไปวางแผนกันดูนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ